มีใครเจอปัญหาใช้งานแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายกันไปบ้าง วันนี้นะคะ เตยมีทางออกมาให้กันกับทุกคนในคลิปนี้เลย ถ้าอยากรู้เนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของโทรศัพท์มือถือกันใช่ไหมคะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันกับโทรศัพท์มือถือเลย แต่ว่าในช่องของเราเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้พูดถึงกัน ก็คือในเรื่องของแพ็กเกจการใช้งานโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ในส่วนของการใช้งานโทรศัพท์มือถือมีใครรู้สึกเหมือนกันกับเตยไหมว่า ทุกวันนี้นะคะ เราเสียเงินค่าแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือเนี่ยแพงเกินความจำเป็น บางคนนะคะใช้งานเนี่ยหลักร้อยก็ใช้ไม่พอเดือนนะคะ หรือถ้าหากว่าต้องการการใช้เน็ตนะคะ แบบไม่อั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องเสียหลักพันนะคะ ซึ่งบางเดือนก็ใช้ไม่คุ้มด้วย เรียกได้ว่าเสียเงินกันไปแบบไม่ make sense เท่าไหร่เลยค่ะ วันนี้นะคะเตยเลยอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกันนะคะ กับ FINN MOBILE นั่นเองค่ะ โดยที่ FINN MOBILE นะคะ ชื่อก่อนหน้านี้ของเขาเนี่ยก็ชื่อว่า Line Mobile นะคะ โดยเปิดให้บริการในประเทศไทยนะคะ มามากกว่า 5 ปีแล้วนั่นเองค่ะ โดยที่เป็นซิมเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่ให้บริการออนไลน์แบบ 100%แถมยังมาในคอนเซปต์นะคะ คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดค่ะ แถมแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่า make sense มากๆด้วย ตามคอนเซปต์นะคะ คุ้มเยอะเนี่ยคือได้ทั้งในส่วนของโทรและเน็ตนะคะ ที่ให้มาเยอะแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป มีเน็ตไม่อั้นนะคะ เร็ว 20 เมกะบิต per sec มาให้เราได้ใช้งานกันครบทุกแพ็กเกจเลยค่ะ ใช้กันได้แบบไม่อั้นไม่ต้องกลัวหมดเลย แล้วก็ยังมีเน็ต Max Speed นะคะ มาให้เราใช้งานกันได้แบบเร็วๆ ลื่นๆ จุใจแบบสุดๆ แล้วก็ยังมาในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 259 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าได้เยอะแบบรายเดือนนะคะ จ่ายครั้งเดียวจบ ถูกกว่าเติมเงินแล้วก็ไม่ต้องเติมไปเติมมาด้วยค่ะ ส่วนง่ายนะคะ สมัยนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ผ่านทางออนไลน์นะคะ ใช้งานสะดวกไม่ต้องเดินทางค่ะ แถมยังสามารถจัดการทุกอย่างนะคะ ได้ผ่านทางหน้าเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน FINN MOBILE ได้เลย เช่นฟีเจอร์การปรับความเร็วเน็ตได้เองผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ ซึ่งสามารถปรับนะคะได้ทั้งความเร็วเน็ตไม่อั้น 20 เมกะบิต per sec ใช้งานความเร็วแบบนี้ทำงานได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดีย วิดีโอคอลนะคะ แชท ดู YouTube หรือว่าดู Netflix เนี่ยระดับความคมชัด HD เนี่ยทำได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะใช้งานในการปล่อย hotspot นะคะทำงานนอกบ้านหรือให้อุปกรณ์อื่นๆก็ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกลัวเน็ตหมดเลย หรือว่าจะปรับเป็นเน็ตนะคะ Max Speed ใช้ในการดูสตรีมมิ่งนะคะ หรือว่าเล่นเกมกราฟิกระดับ 4K ก็ทำได้แบบสบายๆค่ะ โดยอัตราอัปโหลดและดาวน์โหลดนะคะ ก็ทำได้รวดเร็วกว่า ใช้งานกับ Pocket Wi-Fi เนี่ยรูปแบบนี้ก็ใช้กันได้แบบคุ้มๆเลย เรียกได้ว่าสามารถเลือกปรับได้เองโดยที่ไม่ต้องรอให้เน็ต Max Speed หมดก่อนค่ะ และ FINN MOBILE นะคะยังมีฟีเจอร์ควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้เกินความจำเป็นแม้หลักสตางค์ก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับใครที่กังวลว่าจะมีค่าใช้จ่ายเกินหรือใช้จ่ายเกินความจำเป็นเนี่ยก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่แอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ FINN MOBILE ได้เลยค่ะ และถึงแม้ว่า FINN MOBILE จะไม่มีหน้าร้านแต่ก็ไม่มีปัญหาสบายใจได้เลยค่ะ เพราะมีแชท support นะคะ สามารถแชทกับคนจริงๆได้ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน FINN MOBILE แล้วก็ยังมี call center ด้วย ที่สามารถโทรได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะไม่ผูกมัดอันนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ไม่เหมือนใครเพราะว่า FINN MOBILE เนี่ยไม่มีสัญญาผูกมัดลองแล้วไม่ชอบยกเลิกได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า FINN MOBILE เนี่ยใช้เสาสัญญาณเดียวกันกับ True แล้วก็ DTAC เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าสัญญาณเนี่ยจะครอบคลุมนะคะ ทั่วประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆสายมูนะคะ เขาก็มีเบอร์มงคลเข้ามาให้เลือกกันแบบเต็มที่ไม่เสียค่าเบอร์ด้วยนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถเลือกได้เองเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพค่ะ ซึ่งสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ finmobile.io เลย และฟีเจอร์ที่เตยชอบมากที่สุดคือฟีเจอร์การชวนเพื่อนค่ะ ที่ทำให้เราสามารถใช้งาน FINN MOBILE แบบฟรีได้ด้วย ยิ่งชวนมากยิ่งลดมากนะคะ โดยการที่เราเนี่ยชวนเพื่อน 1 คนจะได้ส่วนลดไปเลย 10 บาท ทั้งคนชวนและคนถูกชวนนะคะ ตลอดไปเลยตราบใดที่ทั้งคู่เนี่ยยังใช้งาน FINN MOBILE อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถชวนเพื่อนนะคะ จนเราเนี่ยใช้งานฟรีได้เลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะแพ็กเกจคุ้มๆจากทาง FINN MOBILE เนี่ยแล้วมาเจอคลิปของเตยในวันนี้นะคะ บอกเลยว่านอกจากจะได้นะคะแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสุดคุ้มไปแล้วเนี่ยวันนี้เตยยังมีโค้ดส่วนลดนะคะ มาให้ลดกันแบบจุกๆอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ FINN MOBILE เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจหลักอยู่ทั้งหมด 3 แพ็กเกจด้วยกัน ก็คือ Finn Basic Finn Extreme และ Finn Infinite ค่ะ โดยแพ็กเกจ Finn Basic นะคะ ได้เน็ต Max Speed 20 กิก และเน็ตไม่อั้นนะคะ เร็ว 20 เมกะบิต per sec ใช้ได้ไม่มีหมด ในส่วนของค่าโทรเนี่ยจะคิดตามจริงค่ะ นาทีละ 0.99 บาท คิดเท่าที่โทรนะคะ ไม่โทรก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ราคานะคะอยู่ที่ 259 บาทต่อรอบบิลค่ะ เหมาะกับคนที่ไม่เน้นโทรนะคะ เน้นการใช้งานอินเทอร์เน็ต เรียนออนไลน์ เล่นโซเชียลมีเดียทั่วไป หรือใช้เป็นซิม 2 เอาไว้ปล่อย hotspot ก็ได้แบบสบายๆค่ะ จะไว้สำหรับใส่ iPad หรือแท็บเล็ตเนี่ย เอาไว้สำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวก็ได้ เปิดใช้งานเน็ตแบบไม่อั้นความเร็ว 20 เมกะบิต per sec ใช้งานได้ต่อเนื่องได้เลย โดยที่สามารถดูนะคะทั้ง Netflix ดู YouTube นะคะแบบ Full HD วิดีโอคอลหรือว่าจะใช้งานแบบอื่นๆก็ได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเน็ตหมดเลย หรือจะปรับเป็นเน็ต Max Speed นะคะ ใช้งาน 20 กิกใช้ได้แบบลื่นๆเลยค่ะ ถัดมานะคะกับแพ็กเกจ Finn Extreme นะคะ ได้เน็ต Max Speed 60 กิกและเน็ตไม่อั้นเร็ว 20 เมกะบิต per sec ค่ะ ใช้ได้แบบไม่ต้องกลัวหมดนะคะ แล้วก็ในส่วนของการโทร โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ 600 นาทีไปเลย ราคา 329 บาทต่อรอบบิลเท่านั้น เหมาะกับคนที่เน้นการใช้งานทั้งโทรและเน็ตนะคะ เช่นการใช้งานอินเทอร์เน็ตนอกสถานที่บ่อยๆ อัปโหลดหรือดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะคะ สตรีมเกม หรือจะเอาไปใส่ Wi-Fi Pocket ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ใช้งานได้แบบไม่ต้องกลัวหมดเลย เรียกว่านะคะใช้เน็ตเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของเน็ตหมดเลย หรือจะโทรยาวๆก็ทำได้สบายๆค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ กับราคาที่จ่ายไปนะคะ ใครที่ทำงานนอกสถานที่บ่อยๆ เน้นการโทรเยอะๆ แพ็กเกจนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะกับแพ็กเกจ Finn Infinite นะคะ คุ้มสุดๆค่ะ เพราะว่าได้ทั้งตัวของ Net Max Speed นะคะ แบบที่ไม่จำกัด แล้วก็ยังให้ในส่วนของการโทรฟรีทุกเครือข่ายมาแบบไม่อั้นด้วย ราคา 749 บาทต่อรอบบิลเท่านั้น เหมาะกับคนที่ชอบความสุดนะคะ อยากได้ทั้งเน็ตแบบเต็มสปีด ใช้งานกันได้แบบเต็มที่นะคะทำได้ทุกอย่าง เล่นได้ทุกโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าจะโทรยาวๆแบบมาราธอนไปเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวโดนตัดค่ะ แถมยังเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ที่ทำงานโดยเน้นการใช้งานการโทรตลอดเวลา เช่นเซลล์ พนักงานส่งของเลขาหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่อยากติดเน็ตบ้านไว้ใช้งานนะคะ อยู่คนเดียวก็จ่ายแค่ค่าโทรศัพท์มือถือแบบนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆค่ะ แล้วก็มาถึงความคุ้มที่น่าลองนะคะ วันนี้มีโปรพิเศษสำหรับชาว SPECFONE ด้วย เพียงแค่ใส่โค้ดนะคะ SPEC30 นะคะ ก็ได้รับส่วนลด 30% นะคะ ในรอบบิลแรกในทุกแพ็กเกจไปเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งเปิดเบอร์ใหม่ และย้ายเบอร์เดิมนะคะ มา FINN MOBILE โดยแพ็กเกจ Finn Basic เนี่ยจากราคาปกติ 259 บาท ลด 30% เหลือ 182 บาทในรอบบิลแรกค่ะ และแพ็กเกจ Finn Extreme นะคะ จากราคาปกติ 329 บาท ลด 30% เหลือเพียงแค่ 231 บาทในรอบบิลแรกเท่านั้นเอง และสุดท้ายคุ้มสุดๆนะคะกับ Finn Infinite ค่ะ ที่ราคาปกติ 749 บาท ลด 30% เหลือเพียงแค่ 525 บาทในรอบบิลแรกเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากย้ายเบอร์เดิมมาใช้งาน FINN MOBILE นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีโปรแรงรับสิ้นปีเรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถดูโปรโมชั่นนี้เพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ finmobile.io ได้เลยค่ะ และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อซิมเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำผ่านทางหน้าเว็บไซต์ finmobile.io ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าต้องการรับข่าวสารข้อมูลโปรโมชั่นดีๆก่อนใครเนี่ย แนะนำว่าแอดไลน์นะคะ @finmobileth นะคะ เอาไว้เนี่ยก็จะได้รับข่าวสารดีๆก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ อยากจะฝากไว้นะคะว่า FINN MOBILE คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการใช้งานแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือที่เรียกได้ว่าคุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัดนะคะ น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายคนกันแน่นอนเลย คิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย